สวัสดีครับน้องครับ
นี่ครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
เกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กัณธรครับ
นี่คือคนดังอีกคนหนึ่งในเลียวนะครับ หลายคนสงสัยครับเขาคือใครในไฟต์ที่แล้วนี่ครับเกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กัณธรตัวจริงครับ เป็นไงบ้างไฟต์ที่แล้วพูดถึงย้อนหลังหน่อย เสมอมา
ครับ
แต่เราได้รับความชมเชยชื่นชมมากเลยไงรู้สึกไง
ภูมิใจครับ
ภูมิใจในฟอร์มตัวเองนะ ครั้งนี้เซอร์ไพรส์เลยต่อยคู่เอก ไงเกินคาดไหม น่าเกินคาดเลยนะเด็กบ้านๆอย่างเราได้ต่อยคู่เอกนะไม่คิดไม่ฝัน คู่ต่อสู้คราวนี้เราศึกษาหรือยัง
ศึกษาอยู่ครับ
ศึกษาอยู่เป็นไง เอาไหวไหม
ไหว
ลากรอดปิดเกมได้ก็ปิดเหมือนเดิมเลย
ครับ
เราถนัดยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือแล้วก็ลูกหนักด้วย หนักลูกจริงๆวันนั้นก็ดูอยู่ นี่คือจุดแข็งเราเลย สู้แน่นอนไป เรา ปรับเปลี่ยนเทคนิคอะไรบ้างไหมคราวนี้ ไม่มีเหมือนเดิมเลย
มีดีแน่นอน
แต่มีเซอร์ไพรส์ดีกว่าน้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอนคู่ต่อสู้ก็ เตรียมมาเราก็เตรียมไป ไปดูบนเวที อ่ะฝากถึง FC ทางบ้านที่คอยเชียร์เลยครับ
ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องครับ สวัสดีครับ
โอ้ย หนึ่งสองลูกไปโอ้ยไป โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ยโอ้ยไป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  โอ้ยไป ไป โอ้ยไป โอ้ย นี่ ไปเอาไปเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปต่อย โอ้ยไป ไปตามไปตามมือตามมาตามมือตามไปเฮ้ย โอ้ยไปไป ทำมาตาม นี่มาโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไป เอาตีนไปโอ้ยตีนไป โอ้ยตีนไป โอ้ยเฮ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 ้ยอย่ามานิ่งเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยยกแล้วไปเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย จับเราเย้อย่าไปโอ้ยไปไป โอ้ยไป โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยนั่งอินเลย